สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางกันมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง FOZEN หรือเรียกผมสั้นๆว่าฟอร์สก็ได้นะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Anime Last Stand กันนะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าตัว Gilgamesh นะครับผม แล้วก็เจ้าตัวจูเลียสนะครับผมที่เขา buff มาใหม่นะครับผม ก็ผมบอกเลยว่าเก่งขึ้นเยอะนะครับผม แล้วก็ Gilgamesh เนี่ยผมบอกเลยว่า meta จัดๆนะครับผม เจ้าตัวอุ๊ย merchant อันนี้น่าจะเป็นอัปเดตมาครั้งก่อนๆอ้าวทำไมผมเข้าไม่ได้อ่ะ มันอาจจะมี ข้อกำหนดอะไรบางอย่างก็ได้นะครับผม อันนี้ผมไม่รู้นะ โอเค ก็เอาเป็นว่า โอเคครับ ก็ในส่วนของ trade เจ้า 2 ตัวนี้นะครับผม เจ้าตัวจูเลียสเนี่ยผมมี Overlord นะครับผม ก็สุ่มไปไม่กี่ทีก็ได้แล้วนะ ก็เลยก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตัวก็ ไม่รู้ว่าดีขนาดไหนนะครับผม แต่ที่รู้คือดีขึ้นนะครับผม โอเค แล้วก็เจ้า Gilgamesh เนี่ยดีมากๆแน่นอนนะครับ ถ้ามีกิจได้คือ perfect เลยนะครับผม แต่ว่าผมมีอวตารก็ถือว่าก็สุดแล้วนะสำหรับ คนที่ reroll ไม่ได้มีเยอะมากอย่างผมนะครับผม ไม่ได้มีแบบเป็นหมื่นเป็นพันอะไรอย่างนั้นนะครับผมโอเค แล้วก็เจ้า Gilgamesh เนี่ย stat S S S ระยะ S S แล้วก็ความเร็วโจมตี S S นะครับผม ก็เจ้า Time King เนี่ยตะกี้ผมสุ่มทีเดียวอ่ะได้ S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  แล้วก็ S S S นะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าเวอร์จัดๆเลยนะครับผม สุ่มทีเดียวเลยนะตะกี้แบบสุ่ม3 roll อ่ะ ปึ้งเดียวอ่ะ โคตรเวอร์นะครับผม ไม่รู้ว่ามัน เกี่ยวกับที่คิวมัน stack ขนาดนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าผมได้ AFK ฟาร์มไว้นะ แบบว่าให้มันฆ่าไปให้มันครบ 20,000 นะครับผมเพื่อที่จะได้อัพ เจ้า ไอ skill tree นะครับผม แล้วก็ Gilgamesh เนี่ยผม skill tree ผมอัพตันแล้วนะครับผม ผมอัพเป็นสายคีย์นะครับผมไม่รู้ว่ามันดีอะไรยังไงหรือเปล่านะ เพราะว่ามันได้ระยะด้วยนะครับผม แล้วก็เจ้าจูเลียสนะผมก็จะอัพเป็น ควิเหมือนกันนะครับผม มันเป็นจะได้ระยะนะครับผม ก็ผมยังขาดอีก 3,000 ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไว้เดี๋ยวไปฟาร์มต่อก็ได้นะครับผม โอเค แล้วก็ เราไปดูใน Infinity กันเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ Infinity ที่ผมจะเอามาให้ดูก็เป็น ในส่วนของด่าน ด่านนี้ก็ได้นะครับผมเป็นด่านใหม่ที่เข้ามานะครับผม ด่านของ เรื่องเฟสหรือเปล่านะ เรื่องของ Gilgamesh นะครับผม โอเค ก็ ไปดูกันดีกว่า โอเคครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะวาง เจ้า อายไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โอเค เลือด 90,000 นะครับผม ก็ถือว่าไม่เยอะนะ โอเค วางจีเลนไปก่อนเลยนะครับผม เลยว่าจีเลนนี่โดน nerf มานะครับผม แต่ว่าผมมองว่ามันก็ยัง โอเคอยู่นะ ยังสามารถเล่นได้ชิวๆเลยนะครับ Legend Stage ของ Gilgamesh นะ มันก็เล่นได้นะครับผม แต่ว่าเจ้าด่านสุดท้ายด่านที่ AFK Gilgamesh เนี่ย มันต้องใช้ 2 ตัวนะครับผม ซึ่งผมใช้เป็นฟรีเซอร์กับจีเลนนะ ก็สูตรผมก็คือผมวางจีเลนไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฟรีเซอร์ไว้ตรงนู้นนะครับเพื่อที่จะอยู่ในฟรีเซอร์มันจะได้ไม่อยู่ในวงจีเลนตั้งแต่แรกนะครับผมมันจะได้ไม่ลดอัตราคีนะครับผม แต่ว่าพออัพไปสักพักมันก็จะโดนอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าวงจีเลนก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็อัพเจ้าไอไปก่อนเลยนะครับผม โอเค นี่ครับฟรีเลนอยู่กับอ๋อเหมือนโดน nerf damage มาครับผมจำได้ว่าตอนแรกเนี่ย ผมใส่ Soul of Brute Force เนี่ยเพิ่ม damage ไปมันประมาณล้านกว่าเลยนะ แล้วเดี๋ยวนะเหมือนเปลี่ยน โอกาสคี 1.4 แล้วก็คี damage คูณ 1.6 อีก็คือถ้าเกิดมันมีตัวอยู่ตรงเดียวโดน nerf เจ้าคี chance กับคี damage มาด้วยนะครับเจ้าตัวไอจีเลนเนี่ย โอเคแล้วก็ลด ระยะ อยู่ในระยะลบ 40% damage โอเค ถ้าเกิดว่าไม่มีไออยู่ในนี้น่าจะล้านเหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็น่าจะประมาณนั้นโอเคเราก็ ยังไม่ buff ก่อนแล้วกันนะผมโอเคก็จีเลน ลบไปก่อนเลยนะครับผมแล้วเรามา ดูกันที่จูเลียสก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บ Gilgamesh ไว้ท้ายเลยนะโอเค ขั้นวางเนี่ย 540,000นะผมถือว่าเยอะ อยู่นะครับผม สำหรับ เจ้าตัว จูเลียสแต่ว่า เป็นตัวเก่าแล้วนะแล้วก็วาง 2,000 นะโอ้วาง 2,000 damage 500,000ก็โอเคอยู่นะถือว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็น Overlord ด้วยนะผม ก็มี skill นี้อันนี้คือ skill อะไรอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะไม่แน่ใจเลยนะครับ skill นี้ ไม่แน่ใจเลยนะครับผมโอเคก็ช่างมันแล้วนะครับ เอาขั้นแรกเนี่ยเพิ่ม damage 1.5 ล้านเลยนะ ใช้ 5,000 แล้วก็โอเค หรือว่า damage เหมือนเดิมโอ้เป็น5 ล้านถือว่าขึ้นไวอยู่นะ โอเคแล้วก็อัพ 25,000 เปลี่ยนท่านะครับผมเพิ่มเป็น10 ล้านเลย อันนี้ก็เริ่มแพงแล้วนะโอเค โอ้ตัวมันตีกาวโอ้เชิดตัวมันไม่ตีแอร์ด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าอัพต่อไปมันจะตีแอร์ให้หรือเปล่านะ ก็ล้าน13 ล้าน จัดไป เพิ่มเป็น ต่อไปนะเพิ่ม20 ล้าน ทุกอย่างยังเท่าเดิมอยู่นะครับโอเค ต่อไป27 ล้านแล้วนะ โอเค ต่อไปเป็นท่าใหม่นะครับผม Time Stasis Barrage เพิ่ม damage 37 ล้านแล้ว ก็ตีไกลขึ้นFull AOE ด้วยนะครับผมถือว่าเจ๋งอยู่นะได้เป็นหยุดเวลาหรือเปล่า Stun enemy in range for 30 sec โอ้ หยุดเวลานานมากเลยนะครับ30 วิเลยแล้วก็ เป็น global cooldown นะผมก็ยังอัพไม่สุดด้วยนะโอเคก็อัพต่อไปเลย เอาละขั้นนี้น่าจะตีไฮบริดด้วยนะไอ้ขั้นอัพ AOE เดี๋ยวผมไปเคลียร์ข้างหลังก่อนนะผม โอเคก็ มาอยู่ที่จูเลียสกันต่อนะกว้างมากเลยนะแล้วก็อัพต่อไป100,000ก็แพงแล้วนะ โอเค57 ล้านก็ถือว่าดีนะโอ้โหถือว่าแรงมากเลยนะแล้วก็ระยะ52ตี3วิเองนะผม เรียบร้อยนะครับผม max แล้วนะครับตี63 ล้านเป็น Full AOE นะครับผม แล้วก็มีเจ้า skill กดหยุดเวลาด้วยนะครับผม ผมเปิด Hit Effect ก่อนแล้วกันนะ ก็ Unit F VFX ไหนดูสิก็เป็น ระเบิดเหรอ เหมือนระเบิดทำไมไม่มีเสียงอะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ Visible Ability VFX อ้าว โอเคเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เรากดเลยนะ ไป แค่นี้เลยนะครับผม <laughs> สำหรับเจ้าตัวจูเลียสนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ถือว่า อัพมาใหม่ก็เอามาเล่นได้นะ 63 ล้านและตี3 วิเองนะครับผม ตีไฮบริดด้วยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวจูเลียส หวังว่าก็โอเคอยู่นะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่มีเสียงตีนะครับผม หรือมันเป็นตัวเก่าหรือเปล่าที่เขายังไม่มีแบบพวกเสียงตีอะไรพวกนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมไอผมกด skill กดไม่ได้อะ เอ๊ะ อ้าว ผมว่ามัน bug แล้วนะ Next Wave ก็ไม่สตาร์ตต่อแล้วอ่ะ อ้าวหลุด โอเคครับผมหลุดนะครับ โอเคก็ เราตัดมันไปตอนที่เข้าเกมใหม่กันเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ไปเลยครับ โอเคครับ ก็เจ้าตัวจูเลียสเนี่ยได้ buff แล้วก็จะเป็นประมาณ 70 ล้านนะครับผม แล้วก็ระยะ 57 นะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับผม โอเค โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ตัวต่อไปเลยนะครับ ก็คือ Gilgamesh นะครับผม โอเคแล้วกิลไม่มีนี่นะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ มีเสียงแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่ สวยอยู่นะครับ เท่เลยนะ โอเค แล้วก็คาดวางเนี่ยประมาณ1.2 ล้านนะครับผม damage 40 แล้วก็ไฮบริดตั้งแต่วางเลยนะครับผม ตัวนี้วาง 800 เองนะครับผม ถือว่าถูกมากเลยนะ แล้วตีติดกระดูกหักด้วยนะครับผม แล้วก็ passive ของเขาเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าค่า 50 ตัวหรือว่า assist 50 เนี่ยจะ buff damage 15% แล้วก็ลดความเร็วโจมตี 10% เป็นเวลา 20 วินะครับผม ผมบอกเลยว่าถือว่าโกงนะ โกงจะจัดเลยนะ เพราะว่ามันจะฆ่าหรือ assist ก็ได้นะครับผม โอเค นี่ขั้นแรกนะครับผมยังไม่ได้อัพเลยนะ โอเคขั้นต่อไปล้าน 2 ล้าน เพิ่ม damage เพิ่มระยะ แล้วก็ ความเร็วโจมตีเท่าเดิมนะครับผม อันนี้เพิ่ม damage เพิ่มระยะความเร็วโจมตีเท่าเดิม โอเคต่อไปนี่ เยอะแล้วนะ Heavenly Chain เป็นเปลี่ยนท่าด้วยนะครับผม แล้วก็ damage 22 ล้านแล้วนะ อัพแค่ 18,000 เอง โอเค ไป โอเคนะครับ ต่อไปก็ damage เพิ่มขึ้นระยะเพิ่มขึ้น ตีช้าลง โอเค ก็ damage เพิ่มขึ้น โอ้ เพิ่มอีก 15 ล้านเลยนะครับผม กว้างมากนะ โอ้โห ผมบอกได้เลยนะว่าตัวนี้เนี่ยเอาไปโซโล่ไอเจ้า Elemental Can Burn ได้ทุกด่านเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว คลิปหน้าๆเราก็จะเอาไปโซโล่โชว์ให้ดูกันนะครับผมว่ามันสามารถทำยังไงนะ แล้วก็หวังว่าน่าจะสามารถ AFK Elemental Can Burn ได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปเพิ่มอีก 39 ล้านนะ โอ้โห อัพ 80,000 เองนะครับผม ถือว่าน้อยนะ โอเค ก็ท่าเนี่ย อ้าว แค่นี้ท่า bug นะครับผม โอเค ก็เอาเป็นว่าช่างมันนะครับผม โอเค ก็โอ้ต่อไป 150,000นะ อุ้ยอุ้ย โห เวอร์มากเลยนะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์โอ้ มันตะกี้มันน่าจะ delay นะผม โอเค ก็ต่อไปเพิ่ม damage 118 ล้าน กว้างแทบจะทั้ง map แล้วนะเนี่ย แล้วก็ตี 6 วิ 7 วินะครับผมประมาณ เดี๋ยวมันก็ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผม damage 161 ล้าน ตี 90 ตีไกล 90 แล้วก็ damage 6.8 วินะครับผม มี skill กดเพิ่มขึ้นมาด้วย โอ้โห เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเสียงดังน่ารำคาญมากเลยครับ มันเป็นคูณ 3 ด้วยนะครับผม เสียงมันเลยดังนะ มันเร็วนะครับผม โอเค เจ้าตัว skill กดเนี่ย Kill all enemy ที่มีเลือดน้อยกว่า 25 HP นะครับผม 25% นะครับผม ก็หายหมดเลยนะ แล้วก็ทั้ง map ด้วยนะครับผม แล้วก็ ต่อมาก็คือทำ damage 75 billion damage ต่อศัตรูทุกตัวใน map นะครับผมบอกเลยว่าโคตรโกงนะ ว่าตัวเนี่ยอัพไม่แพงเลยนะ ประมาณ 800,000 นะครับผม เล่นใน Elemental Can Burn นี่ก็คืออัพเต็มได้สบายเลยนะครับผม อัพตันนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราลอง buff ดูนะครับผม โอเค buff ไปแล้วนะ176 ล้าน ตีไกลเกือบ100นะครับผม แล้วก็ โอ้โห คือจะทั้ง map แล้วจริงๆนะอันเนี้ย โอเคนะครับผม แล้วก็เราลอง skill กดแล้วกันนะครับหนึ่งสองไป ตุ้ม เป็นระเบิดที่ตัวนี้นะครับผม เป็นระเบิดที่ตัว Gilgamesh นะครับผม นี่ครับ โอ้ โอ้ โอเคแล้วผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เจ้าตัว โอ้โห เวอร์จริงๆนะครับผม เจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าโกงหามาเลยนะครับผม ก็ ทำยากอยู่นะ ต้องไป เล่น Legend Stage 3 ด่านเลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับผม ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็คลิปต่อๆไปเนี่ย น่าจะเป็นพวกอนิเมะเรียม พวกอนิเมะ Vanguard หรือว่า Reborn นะครับผม เพราะว่าตอนนี้คอนเทนต์เยอะจัดๆเลยนะครับผม โอเค ก็ขออภัยด้วยนะสำหรับคลิปนี้อาจจะ ตัดไม่เยอะนะครับผม แค่แบบใส่เพลงแล้วก็ตัดนิดหน่อยนะครับผม โอเค เพราะว่าคอนเทนต์นี่เยอะมากๆเลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์หรือว่าทักดิสมาได้นะครับผม แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย